โอ้สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง Chon Thanakit นะครับวันนี้เราก็จะมาหาปลากันนะครับ วันนี้เรามาที่ในป่าลึกมากเลยนะครับจากบ้านเรามาประมาณสิบ แปดกิโลนะครับ แล้วรอ ลุ้นดูนะครับว่าเราวันนี้เราจะได้ปลาหรือไม่ยังไงก็ขอฝากติดตามช่อง Chon Thanakit ด้วยนะครับทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ แล้วเจอกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงหมายแรกของเรานะครับเราเริ่ม
บอกเขาไปแหมาเนี่ยมาเขาเนี่ย
หาปลากันเลยนะครับตอนนี้อาจารย์หาปลาอยู่นะครับ เห็นนะครับ ยังไงผมก็ยังไม่เข้านะผมหนาวให้อาจารย์เข้าก่อนนะครับลองรู้ รอดูว่าอาจารย์ได้ปลาหรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ผมไม่เข้านะ ผมจะหมายผมจะเข้าไปหมายนี้ครับนี่ครับหมายนี้นะครับ
รู้อยู่ด้วย
ปลาน่าจะเยอะนะครับ โอ้เห็นไหมครับอาจารย์ได้ปลาแล้วโอ้ย โอ้อาจารย์ได้ปลานะครับตัวใหญ่กี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวเอาใหญ่ๆ สามตัวแล้ว
สามตัวครับผมหมายแรกก็สามตัวแล้วนะ
ไม่ได้เสีย
บอกเลย ทำไมอยู่ใกล้วะคนนี้คนนี้เลยนะ
ปลาปลานี่มันติดก็สีได้อยู่เต็มเลยอะ
เออ นี่นี่
อ๋อ
รูรูอยู่นี่
แต่ไหนข้าวคนนี้ไม่มีเหรอ
ถ้าข้ารู้ก็มีอยู่ ข้อกึ่งนึงอ่ะ
เนี่ยเราพูดถึงอ่ะเออ
ข้างหลัง
เอาหมูเลยไม่ได้กะ
ข้างหลัง หมดนี้ไม่ถึงแล้ว
หมดนี่ไม่ มาเก่าเลย
สุดยอด ไม่ต้องจับแล้วยิงกัน
เออข้างล่างไม่มีลูกอ่ะ ข้างล่างเนี่ย
เราก็ไปเอาอันเนี้ย
เอาผมเอาได้บานแล้วจ้ะ
น้ำก็น้ำก็ใกล้อยู่
หน่วยอะไรนะที่ดองผลไม้อ่ะ ลูกอะไรนะ
เอามาแล้วใช่ไหม
เอาไป
เอามาแล้วเหรอ
เอาไปแล้ว
โอเค
อยู่ในกระเป๋าเนาะ
โอเค
เอามาดิเดี๋ยวคนคิดโบว่ะ
อะไร
โอเค
รู้เลยนะ
เดี๋ยวไปเนี่ย
เห็นไหม
เขาไปใช้ต่อกันแล้ว
อ่าอยู่อยู่อยู่อ่านี่ถือตาดีไหมวะ
อยู่ใต้เนี่ย ทำนี่ข้างหลัง
ไม่เป็นไรเข้าไปยีเลยอันนี้ถูกปลาแน่
ฮะ
เราอันนี้
อะไรวะโอ้อันนี้ลอยด้วยเหรอ เข้าไว้ถ้าลอย
เนี่ยฝันเยอะ ที่มาตัด ขึ้นไป
เดี๋ยวไทยเก่าอ่ะยกสูงแผลลอยแล้วลูก
เออ
เอายังเอายังไง
โอ้โหออกมาแล้ว
อีกคนนึงก็ให้อันนี้พังว่าอีกคนนึงก็ไม่อันนี้ว่ะ
นี่ ใช่ไหม
อะไร
เวลาลงก็เอาใส่ไว้เวลาขึ้นก็ใหญ่ดี
ปลา
ออกมาที่ตัวนึงไปไหนวะ ออกมาเนี่ย มันจากควายอ่ะ
เห็นรู้ไหมเนี่ย ใหญ่
การไว้รุ่นนึงกัน
ใหญ่ใหญ่
ช่องออก
แล้วเหรอคะ
เออติดแล้วติดแล้วเนี่ยติดแล้ว
ข้างล่างไม่มีรู้มีที่นี่
เนี่ยรูมันอยู่เนี่ยปลามันอยู่ข้างในเนี่ย
ที่นี่นะครับ
นะ
ไม่ใช่แบบนี้
เออนี่ไอ้มาแม่อ๋อไอ้เนี่ยจบพอดีเลยเออ
ตัว ไม่รู้อ่ะ
ที่เราเยอะมากเลยทีนี้
ยิงเลยเหรอ ก็เห็นเยอะมากเลย
ไม่คุ้มอ่ะ
ไม่คุ้มอ่ะ
มันมีแต่ทรายตรงเนี้ย
อ๋อตัวแรกครับผม สุดยอดเลยเนี่ยไปดิไปแน่นอน
เออจริงเหรอ
วิกกี้เอาแล้วเมื่อกี้
ดูนะครับ
มันมีก้อนหินบังด้วย โอ้นี่ตัวนึง ไซส์พอดีเลยอันนี้ ไม่ตายนะไม่ดีเดี๋ยวนี้
ไม่มีตรงเนี้ยไม่มี
จะไปดูข้างในเนี่ย
ต้องเล่นน้ำก่อน
น้ำข้างนอก
มันมีก้อนหินบังตรงนี้ลูกนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปให้นะ
ถึงเรื่องแล้ว ลองดู
ร้อนหนักกว่า อันนี้ดูเลยเดี๋ยวยิงได้กิโลกว่าแล้ว
ไม่มีก้อนหินเหรอ
มันตรงเนี้ยมันมีก้อนหินตรงนี้อยู่ ยิงยากอ่ะ นี่ตัวใหญ่จริงๆอ่ะใหญ่มากเลย จริงไหม
ฮะ
จริงไหมตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ครับผมตัวนี้
เย้
จับเยอะสุดยอดเลย เว้ย
โอ้ยมีแผลแล้ว
โอ้โห
สบายดิ
แต่รู้ไม่มีมือเหรอ
นี่
เอาแหใส่ลูกออก
ต่อสามตัวไม่ได้จ้า
เดี๋ยวดูงานเดี๋ยวก็เนี่ย เขาอยากจะไปเก็บที่แล้ว ดูคนเดียว ดูเยอะดู เนี่ยเดี๋ยวดูเข้าเนี่ยเข้าเข้าบ่อแล้ว เข้าเนี่ย
โอเคครับ ขอพอดีเลยครับ นะ ตัวใหญ่เลย
โอ้โห
นะ
โอ้ เราก็รู้เราไม่ รู้
โอ้
หาดูถ้ามันอยู่เยอะๆเนี่ย
เยอะอยู่ ได้หลายตัวละ
หายรู้ไหมวะ
ด้วย ช่วยทับบุได้ไรทับบุทับบุเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะจะพูดได้ไหม
ฮะ
อ่ะ
ยังนึกอยู่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้เยอะนะตอนนี้
เยอะ
อะไรไม่รู้
เยอะเยอะอย่าพูด เชื่อว่าเอาแหสองข้างหลังอ่ะ
อ่ะ
โยนใส่ในนี่
ไม่ยม
อ๋อ อ๋อไม่โยน
โอ
เข้าเรียน
ใส่ไงเข้าแล้วเหรอ
้
เข้าแล้วเหรอ
ข้างในนู่นก้า
นี่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เนี่ยข้างในนู่นมันมีเยอะอยู่นะ
ตอนแรกมาอยู่นี่หรอ ไล่ไล่ไล่มาปุ๊บมาอยู่ข้างใน
เที่ยวดีๆแล้วก็หาข้อพวกนี้นี่นี่
อืมตอไม้
แน่น
ข้างหน้าก็เป็นน้ำ
นอนนอนอ่ะ
ยอดไป
อืม
ยอดถึงไหม
ลงไม้เนอะเนี่ย เอาละ เดี๋ยวมาเฮ้ย
มองไม่เห็นนะ
ไม่เห็นแล้วจะเลย
มาอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวไปตึกนี่ตึกแถวนี้ไล่ยิง
อยู่ใต้น้ำมัน
โอ้ขาไม่รู้ไม่รู้เนี่ย
เลยกัน
มามามา
หลังนี่ปลาไปแล้ว
ทำมาหากินครับทำมาหากิน
น้ำอุ่นเลย
โอ้เอาไปเอามาเอามาไม่เป็นหรอก
นี่คือว่ามีแต่ใบไม้อ่ะ
อืม
ที่ไม่ค่อยอยู่
ไม่เป็นหรอก
ไม่อยู่อ่ะ ไม่เยอะมาก ผมไม่มี
ฮะ
ปลามันไม่หนีนะ ตายไปแล้ว ผมว่าอยากที่ช้าอยู่เลย
ไอ้มันไม่อยู่
นะ
ไป
ที่ว่ามันลงไม่ลงเสีย มันเรื่องไม่เหรอ
ฮะ
ลงในพ่อนี่
ไม่ใช่แบบได้ลุยน้ำ
ไม่รู้ไม่ได้เข้าเลย
สองตัว
สี่ตัวเมื่อกี้
ปลาจัดตัวหนึ่งกับปลาเขี้ยวตัวนึง
โดนอะไร โดนอะไรเหรอ
อุ้ยเพี้ยปลาน้ำลึกไปไปเล่น
ลูกปลาอะไรปลาช่อนนะ สีแดงเหรอ สีแดงเหรอ
โอ้ไม่น่าเลยไม่น่า
ทำไมวะทำไม
ถึงมีหนาวกัน
ทำไม
คือปอออกมา ไปแล้ว
โคตรลึกอะ
ออกมาเร็วๆไม่ต้องแหนู่น
เออพนักของไปข้อเสียหัวหมดถูก
เนี่ยก็หมฝรั่งไทยเนี่ยอยู่ตรงนี้อันนึงอ่ะ
โอ้
สีชมพูยังไม่ได้แกะด้วย
เออน่ะเออเนี่ย
ผมไม่ให้ใครจะให้พ่อ
ดูขอแรกหน่อยหนึ่งอัน
เนี่ยไม่อยู่
บาย
ตัวเดียวเลย
เออช่วยอยู่เยอะ
ขอไปเข้าไปสตรอเบอรี่
เดี๋ยวให้คนหนึ่งอัน
สามเยอะ
อ้อยอย่าพึ่ง แล้วให้ออกขึ้นไปก่อน
เนี่ยวัวเล่นน้ำกันอยู่แล้วมีต้องให้วันแรก
บาย นี่ก็เอาหัวไก่เปียกน้ำก่อน
เออได้
ดูจะได้เหรอ
นี่我จะแลกกันหนึ่งนะ
ได้ได้
我จะแลกสตรอเบอรี่แต่หนึ่งไม่ให้แลกนี่我จะเอาหมดทุกอันเลย
เออ หลอกควายช่วยดีจังบอกกับทางแป้งมาขอเอามา
อ้าวไปเอา
เอามา
อะไร
เอา มาฝรั่ง ไม่ได้ไม่ได้อีกไม่ได้ผมไม่ให้ ไม่ผมไม่ให้ อันนั้นต้องเขา
แต่มันมีที่เยอะอยู่
เราเราต้องไม่กลัว
ไม่ต้องหรอกมาดูจากคนรู้ไม่ใช่หรอขนาดเป็นคนหรอ
เอามาแต่ 我上
เลือดแบบนี้เหรอ โอ้โหดูสังไฟดิ
แต่我上
ไปได้นะ ที่ตา
โอ้โหไปแบบนี้
โอ้ไม่ได้ลง
เอาว่าขนาดนี้ว่ายน้ำเล่นเลย
ถ้าปีดิ
อุ้ยสนุกขนาดที่ก่อนมีกล้าว่ายน้ำตรงนี้ไหม
ขึ้นยาก ไปนู่น รู้ไหม
เอาเว้ยวันนี้มีห้าคนจะยิงได้กี่โล แต่มันมีหนึ่งคนที่ไม่ชอบลงน้ำอ่ะคนที่ใส่เสื้อสีฟ้า
ได้โดนลงให้โชว์เลย ตัวหนูดูถูกเยอะเกินละ
คนที่ใส่เสื้อสีเหลืองอ่ะทำไมไม่ลงน้ำล่ะ
รู้ว่าปลาอะไร ปลาไก่หรือเปล่า
อากว อากว
ตัวใหญ่
อากว
จะได้หรอ
จะก็ขอแรงหน่อยดิ
ไม่
อ้าวไปเอาแน่ เมื่อกี้เนี่ยบอกแล้วไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว อามาซื้อมันจะไปขโมยหมากฝรั่งเขาอ่ะ
ไม่ใช่มาบอกมันจะแลกเอง
โอ้ตัวใหญ่เลย
แต่ไม่เห็นลึกเลย ไม่เห็นลึกเลยเจ๊
โอ้บ้า เดี๋ยวป้าเยอะกับป้าจะควายดูนี่ตัวนึงอ่ะ
เจ๊ เนี่ย
เดี๋ยวเอาแหก่อน
เออ
เอาแหมาใส่เนี่ย
ทำไมใส่เสื้อสีเหลืองแล้วลงน้ำไม่ได้จ๊ะ
กินดูปลาอะไรรู้
โอ้ตัวใหญ่ขนาดนั้นป่ะ
ทำไมไม่ลง
ปลาไก่
ใส่ปากกาอ่ะ
น้ำจ๊ะ
ปลาไก่อยู่นี่
สองตัว
โอ้สุดเนี่ยก็จริงเหรอดิ
เดี๋ยวว่าเมื่อกี้ของเนี้ย
อืมอืม
กับป้าเงี้ย
อ่ะเสื้อสีน้ำตาลทำไมไม่ลงมานะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเนี่ย
เข้าใส่เหรอ เข้าใส่ก็ได้เนี่ยตัวเนี้ยมาอยู่ใต้ก้อนเนี่ยใต้ก้อนเนี่ย
เนี่ย
เลือดออกไหม นะ มันจะกลัวมันจะเอาเล่นมาขู่เขาตัดเลย
เข้าใส่ดิ
ใช่เนี่ย
ไหมมัน
เนี่ยยิง
ไอ
อันเนี้ย
มาแล้วเหรอ
้บอกให้อย่าเพิ่งยิงเนี่ย
ไม่ใช่มาอยู่มามาตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ไง
ใช่ก้อนเนี้ย
ใช่เอามาไหว้มันชอบไหว้ออกมา
อันนี้
เอ็ดเนี่ยเขายิงได้ยังว่าเขาอยู่เฮ้ย
อันนี้ติดไหม อันนี้ติดไหม
ไม่มันมัน
มันหนีมาเหรอ
มันมันจะอยู่ก็อยู่ใต้เนี่ย
นี่นี่ต้องเอาให้หมดลงน้ำได้ก่อน
ใช่มาอยู่ใต้เนี่ย
เนี่ยใต้เนี่ย
มือจะไม่แรงนะ
ใต้ใกล้ๆเนี่ย
โอ้ขนาดนี้แรงแล้วดิขนาดนี้
มามาอยู่นี่ก่อนมาอยู่นี่ก่อน
ลืมเขาหาย
ไปเนี่ยนะ
ใต้ใต้เนี่ยเออใต้ก้อนเนี่ย
ใต้ที่อยู่ในน้ำอ่ะ
แต่ว่ามันเชื่อมกับที่เราเคยอยู่อ่ะ
ก็ตั้งแต่เนี้ยกันงั้นอ่ะตั้งแต่เนี้ยจัดไปเลย
อันนั้นมันตีละ น้องๆมันดึงไปเข้าไม่ได้นะ พอเลย อ่ะหน้ากากเลย
ก่อนนี้เดี๋ยวมันจะบาดใส่หัว
โอ้เออ ไปดูเลยว่าตา
ต้องอยู่ตรงเนี้ย
มาดูเลยอ่ะ
ไอ้ว่าเจ็บก็ยัง
เนี่ยดูเนี่ย
เจ็บหมด
ก้อนก้อน
อยู่ฝั่งนี้มันดูมันไม่ถึงปลา
ละ อ่ะโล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 
จับแขนมันด้วย
ตัวใหญ่อยู่นะขนาดเนี้ย
อ่ะ
โลโลแมงนี่นี่
นี่เราขอก่อน
เออยังไม่ได้จม
เห็นไหม
จมแล้วก็โดนดังอีกจมอีกรอบ
ถ้ามาทำเสร็จก็อยู่ข้างบนยิงเลย อย่าอย่าไม่ต้องสู้ไปข้างบนเอาเฟรมนะ
รู้ไปแล้ว รู้ไปแล้ว
เนี่ยตัวเนี้ย
要搞还啊，这两个是国王过呢。
ไม่ นี่มันยังทำได้ เออ
ตา
นี่ปุ๋ย
ยิ่งเหลือเกินตา
อามาก็จะทำมา
เอามามาทำไม
โอ้
เนี่ย
สองพี่น้องก็อย่างนี้แหละ รู้ชายกันนี่ตีกันตาย
บอกแล้วอันนี้ก็
เดี๋ยว
เห็นไหม
เกือบตาย
อยู่แล้ว
เดี๋ยวกูเสียให้เลย
อยู่ดิ มันจะย้ายไปย้ายมานั่นแหละ
มันอยู่ไว้ถ้ากูเสียนี่มาจะมาตัวเนี้ย
บนยีมาทันละเลย
เหลือทำไมไม่ลงน้ำจ๊ะ
เดี๋ยวก็เสียให้
ไอ้แหนี่ใส่ใส่ดิยัง
จะอยู่ว่าจ้ะ
ไม่ลงน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นปลาสักตัวแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
เอ๊ะดูให้ดูนี่ก่อนนี่
ไม่อยู่แล้ว
มาอยู่ฝั่งนี้ดิ
มันน่าหลบไปอยู่ข้างๆด้วย
เนี่ยเนี่ยใต้ตรงเนี้ยเอาไว้เนี่ยตรงนี้มันมีรูรูอ่ะ
ไปดูก้อนนี้ดิ ไม่ใช่ก้อนเนี้ย
ใต้ก้อนหิน
เขาจะปีที่แล้วก็มายืนมาอยู่เนี่ยมาอยู่นี่แล้วจะมาอยู่เนี่ย ไปก้อนนี้
อย่าเพิ่งไม่เกี่ยวมันมีน้ำไม้อ่ะหนีไปหนีไปอยู่ฝั่งนู้นไหม
แล้วก็ยีไว้หนึ่งตัวเลยล่ะเห็นป่ะจะเห็นป่ะ อยู่
ฮะ
เจ็บขา
อยู่
ยิงไว้หนึ่ง
มันมา
อยู่ที่นี่เห็นแต่ก็เอาไม่ได้ว่ายีไว้หนึ่งตัว
ตัวแล้วอ่ะ ให้ให้ตาเอาดิ
อืมเอาใหม่
ปลาปลาให้หน่อย
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวไปเถอะ
เห็นไหม
เนี่ยรู้เนี่ย 我这我这
โอ้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ่า
มันก็ค่อยถือว่าไปลึกไป
มาเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลนนี่
ฟงเหนียว
มีโทร มาได้
ไม่เอาไม่เล่นแบบนี้เล่นดำน้ำแข่งกันแม่
บางบางเขามาอย่าไปล้วงมายิงแล้ว
มีโทรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเนี่ย
เออ
มา
ไปล้วง
มาอยู่ที่เนี่ย
มีดังก่อนแล้วค่อยบอกค่อยดัง
โอ้ไม่เอาโว้ยก็ดัน
ไม่ได้รู้
ไม่ได้ไม่
ได้เท่าเท่านี้นั่นแหละมาไม่เกี่ยว
ฝั่งนี้ได้ไหม
หนึ่ง ต้องจ้องน้ำเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
ฝั่งนี้ดูลงมาได้เลย
ไปเลยอ่ะ
ดูแล้วอ่ะ
ดูแล้ว
กัดหัวกันด้วย
มีแต่ไฟเฮอ่ะ
เห็นไหมมันดังไม่ได้นานอ่ะ
เนี่ย
ดูได้ไหม ถ้าดูได้ผมก็ได้อยู่ได้อยู่นะ
ได้ได้นะ
ตรงเชื่อจำไม่มี อยู่นะสุดๆนะ
เอ๊ะน้ำตื้นมั้งดูสิ นาโคตรตื้นเลยค่ะ นาโคตรตื้นเลยค่ะ
เลยเลยเลยอันนี้ อันนี้ยังไงวะ
นี่หนึ่ง จะพักผ่อนเดี๋ยว ประกอบได้เยอะเลยเฮ้ยอยู่
ไม่ ไม่
ฮะใช่ใช่ เออไปช่วยทำไมอีก
เขาจริงอ่ะ
ไม่
อยู่กับปังเหนียว
ฮัลโหล ผ่านไปมา
ไม่รู้หรือเปล่าวะ
นี่
ทำยังไงน่ะ
เออคือทำไมเจ็บเจ็บเจ็บ ใส่ผิดด้าน
อะไรเหรอ
อะไรเนี่ย
มาเลย ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
ปอที่นี่ก็
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
อ่ะอ่ะมาเลย
เขามาลุ้น
มีกุญแจเอามาด้วยหมดนะ
เนื้อ เยอะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะใส่ไหมอ่ะไม่ใส่
เราจะหาเยอะแค่นี้
กูว่าดูดิ ตัวใหญ่ก่อนหลังอะ
โอ้
แมงบุ้งอะ
นี่เหรอ อืม นี่
ไม่
ไม่เป็นไรเปีย
เปียกก็ไม่เป็นไรรู้คุณแจอะ
เปียที่ด้วย
แค่เป็นแบบกระดาษ
เยอะ
กระดาษนี่เปียกไม่ได้นะ
โอ้โหเนี่ยนี่ ปลาว่ายน้ำวิ่งได้ครับผม เฮ้ย มันสุดยอด
โอ้นี่อันนี้จะดูที่นี่อันนี้
เดี๋ยวได้ทำจากปูไหวนี่เนาะ
โอ้
อาแต่ไม่ย้อนไม่ทำไมที่วะ
จะหมดที่ไหนนี่นะ ก็เลยว่าอ่าอันนี้คนอื่นเนี่ยใส่อะไรอะไรคุณอ่ะอันนี้มันใส่เป้าอ่ะ
เออ ใกล้กว่าเหรอ ไม่ได้ ถ่ายไว้ครับ ปลากายนี่ใหญ่สุดใหญ่สุดนี่ประมาณนี้มั้ง ปลากายนี่น้ำหนักดีอยู่นะขี้มันน้อยนะเนี่ย
มาเก็บได้ไหม
ละสุดท้ายละ
ไหนที่น้ำลึกๆเห็นน้ำเลย
เอาไป ต้องนอนดูอ่ะถ้าดูจากข้างบนมันจะไปเห็นได้ไง เนี่ยต้องนอนลงเข้าไปดูอ่ะ
หาซื้อแล้ว
ทำไมยังไม่ตกเลย
นะ
เนี่ยเนี่ยนะเฮ้ยไม่ใช่เลยเลย เนี่ยยังไม่ตกเลยเนี่ย
งานเต้าทำเนี้ยล่ะเนี่ยสกอลองทำอย่างนี้สมมติ อืม
ไม่ตกกันนะ
เอออ่ะไม่โผล่น้องเออไม่โผล่น้องมันยังลอยได้เลยอ่ะเนาะ
เนี่ย เนี่ยไม่เตะกันเนาะ
อย่าไปไหนอย่าไปไหน ดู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 เสียนแม่งหยิบเอี่ยม แต่ว่ามีมาดิถู
ทำไมลง
ขนาดบอกว่าไปล้างจาน
อยู่ได้แล้ว
มีมาดิถู
จะ
เอาก็มัน
ดูโอ้ยโอ้ยใจมันบนมัน
ก็มันโอ้โหได้ยินทุก
อะไร อะไร
ทุกครั้งมันพูดว่ายังมันถูกมันถูก
สาร อะไร
จ่าใส่แล้วเถอะ
ฮะ
ฮะ
นี่
อะไรตอนมันไม่เกิดใช่ไหมวันก่อนอ่ะเออมันที่มันนี่ถูกสาวก็แต่แล้วก็ได้ยินเสียง มันก็พูดตาม
ไม่ต้องฟังเราก็ได้อ่านสกอร์สกอร์ดี
ไม่ไม่ได้
ก็ไม่รู้
อี
ดูไม่ได้นี่ได้วะ
不到，哎呀，
ฮะ
你学习不到，你学习吧。
มีแรกกับอันนั้นนะแค่ตัวเดียวอ่ะ
ตัวใหม่
เนี่ยเห็นไหม
เออเออโอเคโอเคเอา
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยขยับแข่งกับหัวใหญ่เนี่ยเนี่ยยังไม่จม
เอาเอามาเอามาเอามาเอา
เยอะมากเลยอ่ะ
เลยเนี่ยยังไม่จมเลย
เอามาเอามา
ปักยอดไปมาเลย
เสื้ออาปาเปียแล้วเนี่ย
แรกละ
เขาชื่อเขาเป็นหนอนหนอนก็พี่ไกด์นะเธอก็ 那边
ไม่เอา
来คุยเลย
เราจะเล่นนะ
อยู่
ที่จะเรียกว่า
จะอยู่เยอะอยู่นะ ประจักษ์
เนี่ย
ดูทำไมมันไม่จมแม่
เนี่ยเขาก็ไม่จมเลยรู้เนี่ย
อันนั้นรองเท้า
เขาไม่ได้จมเลยรู้
ตัวใหญ่อยู่แล้วเนี่ยต่อ
รองเท้าบ้านจมได้เหรอ
ไม่รู้
อยู่แถวเนี้ยแหละ ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ ต่อไปเยอะแล้วครับ
น้ำคุณอ่ะ
นี่ไงกำลัง ของเฟยเดี๋ยวโดนหัวมาละ
เจ๊เจ๊
ยาว อยู่แล้วแหละ
อืม
อาจารย์เข้าไหน แต่ก็หยอก
นายเหี้ย เหี้ย
กูใส่
ใช่ด้วย
แย่ แย่เกือบไม่รอดเลย
นี่เหรอ มันอยู่เต้นเลยอะ ฮะ ปะ
ดีๆเนี่ย
โอ้ยผมกินไปแล้วดิ
ข้างล่างไงตรงนี้ไม่มีพี่ลึกๆอ่ะ
อืม
เออ
มาไป
อย่างแรก
รอทำไมอ่ะก
ลุงตันแล้วแบบ
จะมาดูดิที่นั่นอยู่เนี่ย
ใช่
我要搞我。
อะไรนะต้มยำ